สาธิตวิธีการที่ วิธีการที่เรานะครับเป็น โอ เอส X นะครับเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันสิบ จุดสิบสอง เออจุดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ตามด้วย เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ตัวถ้าหากว่าเป็นตัวเวอร์ชันสิบจุดสิบเอ็ด นะครับเขาจะส่งไฟล์ที่เป็น zip ไฟล์นะครับ ให้เราดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด ก็จะเป็นไฟล์ เอ็กซ์ ไอ พี นะครับ เป็นเวอร์ชันต่างๆ ให้เราดาวน์โหลดมานะครับ แต่ถ้าหากว่าเรานะครับ อัปเดต โอ เอส X ของเรานะครับ ให้มันเป็นเวอร์ชัน สิบจุดสิบสอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ขึ้นไปนะครับ ก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลด Xcode เวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชัน แปด จุดสาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ ได้นะครับ แต่เนื่องจากว่า หลายๆท่านนะครับไม่ได้นั่งที่จะอัปเดต ตามของตัว ตัว โอ เอส X ของเขา มานานนะครับ ก็จะเป็นปัญหานะครับ ก็จะทำให้เออเกิดปัญหาขึ้นว่าไม่สามารถที่จะติดตั้ง Xcode เวอร์ชันแปด ได้ แปดจุดสาม ได้นะครับ อ่านะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็เอาไว้สำหรับเพื่อนๆนะครับเนี่ยนะครับ อ่า โอ เอส X เวอร์ชัน แปดจุดสามจุดสาม นะครับ คือตัวเนี้ย ใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ พอเวลาที่เรา อัปเดตตัว ตัว โอ เอส X นะครับ ให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ หรือเวอร์ชันที่เป็น สิบจุดสิบสองจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ก็จะสามารถ install นะครับ install ไอตัว Xcode ที่เป็นเวอร์ชันนี้ได้นะครับ วิธี install ก็ไม่ยากนะครับ ก็เวลามันมันจะให้เรา get หนึ่งครั้ง get แล้วมันก็จะดาวน์โหลดไฟล์นะครับ มาติดตั้งไว้ที่เครื่องเรา จากนั้นเราก็จะ install นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดอีกครั้ง มันมีหลายวิธีนะครับ แต่ตอนขั้นตอนนั้นมันจะนานนะครับ แล้วก็อาจจะ หลายๆท่านนะครับ ก็อาจจะไม่ ไม่ ผมผมคิดว่ามันคงไม่ยุ่งยากหลายๆท่านก็อาจจะทำได้อยู่แล้วนะครับ สำหรับปัญหานะครับที่ไม่สามารถอัปเดต O อัปเดต Xcode ได้นะครับ ก็เนื่องจากว่า โอ เอส X ของท่านนะครับ เป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ วิธีแก้ไขก็คือให้ท่านนะครับ ไปดาวน์โหลดนะครับ ตัว โอ เอส X ของท่านให้เป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด สิบจุดสิบสองจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็จะสามารถ ใช้งาน Xcode หรืออัปเดต Xcode ได้นะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่าตัว Xcode เวอร์ชันนะครับ แปดจุด สามจุดสาม เนี่ยเขามีอะไรใหม่นะครับ ตัว Xcode ตัวนี้นะครับสำหรับ Developer ที่ใช้ภาษา Swift นะครับ เป็น Object Objective C นะครับ ก็จะสามารถในเรื่องก็จะสามารถ ก็จะเพิ่มความสามารถนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ท่านก็สามารถไปอ่านเองดูได้นะครับ แต่ว่านะครับ ใจความสำคัญของตัว O Xcode เวอร์ชันนี้ก็จะสามารถนะครับ build เขาเรียกว่า build build ไฟล์ไฟล์ตัว install หรือที่อัปโหลดเข้า เอ พี เค ในปัจจุบันได้นะครับ ก็คือปัจจุบันณวันที่นะครับ สิบห้า เดือนหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน สิบจุดสามจุดสอง นะครับ หรือว่า สิบจุดสามจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ก็จะสามารถดาวน์โหลดอัปโหลดได้นะครับ อ่ะ เราลองมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สมมุติว่าผมจะเอ่อ create project Xcode ก็แล้วกันนะครับ ลองมาดูกันนะครับ อ่า นะครับ มันในส่วนของตัวนี้นะครับ อ่า ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้แพลตฟอร์มไหนนะครับ อ่า ผมเลือกเป็น โอ เอส ที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับ เป็น Single Page ก็แล้วกันนะครับ เพื่อง่ายๆเนาะ อ่า เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะให้เราตั้งชื่อโปรเจกต์ ปกติแล้วถ้าหากว่าเราใช้นะครับ Ionic หรือว่าเป็น อ่า เป็นตัว Cordova นะครับ ก็จะสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ My Mac นะครับ โอเคไปนะครับใจความสำคัญของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเขาไปดูนะครับ สิ่งที่เราอยากจะได้นะครับนะครับ ก็คือนะครับเดี๋ยวผมเลือกทีมก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะให้เราเลือกเนี่ยครับ ปกติเราจะได้เลือกได้เป็นเวอร์ชัน develop d development target นะครับ เราปกติถ้าหากเวอร์ชันต่ำๆก็จะได้ถึง เก้าจุดสาม หรือ สิบจุดศูนย์ สิบจุดหนึ่ง สิบจุดสอง นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็น Xcode เวอร์ชันแปด นะครับ ก็จะมาอยู่ใน สิบจุดสาม นะครับ เจนนี้นะครับ สามารถรันได้นะครับ เดี๋ยวลองรันดูนะครับ ว่าไอตัว Single Page เนี่ยหน้าตาเวลาที่เขา simulate นะครับ ตอนนี้ผม simulate โดยใช้เป็น iPhone เจ็ด Plus นะครับ ลองดูว่าไอตัว Single Page มันเป็นยังไงนะครับ ถ้าหากว่าใครที่อยู่ค่ายของ Android นะครับ ก็จะใช้ Android Studio Code นะครับ เป็นตัว Tool Editor หรือว่าตัว ไอ ดี อี ในการเขียนโค้ดได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฝั่ง iOS ก็จะมีหลายค่ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถที่จะ build จากสมาร์ทโฟนของ Apple ได้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ผม simulate มาเป็น simulate อ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับตัวเครื่องของท่านนะครับ อ่ะ นะครับ กำลังถึงขั้นตอนนี้อยู่นะครับ โอ เอส iOS กำลังบูตนะครับ อ่า ระหว่างที่รอนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามหรือว่า Subscribe นะครับ เมื่อมีวิดีโอใหม่ๆนะครับ คือหนึ่งแหละสำหรับเพจที่ผมตั้งใจทำขึ้นมาเนี่ย เอาไว้สอนสำหรับ Developer นะครับ หรือว่านักพัฒนานะครับ ผมเป็นคนที่เริ่มริเริ่มจาก ตัว ตัว เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคนที่ ต้องการศึกษาว่าเอ๊ะเราจะศึกษาที่ไหนดีนะครับ ก็ลอง กดไลค์ดูกด Subscribe หรือกดตัวกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะ เวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆนะครับ มันก็จะสามารถแจ้งเตือนไปที่ท่านได้นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับผู้เริ่มต้นหรือว่าผู้กำลัง ศึกษานะครับ ถามว่าบุคคลที่ มีประสบการณ์แล้วนะครับ ก็บางทีวิดีโอของผมที่ถ่ายทอดไปก็อาจจะ ไม่ได้อธิบาย เชิงกำกวมนะครับ ท่านก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าท่านรู้อยู่แล้วก็ คอมเมนต์ใต้ ใต้วิดีโอก็ได้ครับ เพื่อที่จะ เป็น feedback ว่าอ๋ออันนี้มันอาจจะไม่ใช่นะอะไรเงี้ยนะครับ เราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ครับ เนื่องจากว่าทุกวันนี้นะครับ Developer หลายๆท่าน ตัวหรือเฉพาะอย่างนะครับ ผมอยากจะให้ท่านนะครับ ลองเขาเรียกว่าสุนทรียสนทนาก็คือลองรับฟังของมุมมองของคนอื่นบ้าง เผื่อที่จะเอามาปรับใช้กับเราครับ แต่ถ้าหากว่าเราคนอื่นเขาพูดแล้วอ่าไม่ตรงกับเรา เราก็ รู้สามารถรู้ความคิดเขาได้นะครับ สำหรับ ตอนบูตก็จะสามารถ run simulate ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอจบวิดีโอ ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าไอ้ตัวเนี้ยพอบูตเสร็จก็จะเป็นตัว simulate ที่รันบนเครื่อง iOS ได้นะครับ สำหรับสำหรับวันนี้ ก็